มา ได้เวลาสามเณรบิณฑบาต นำโดยสามเณรกร ก่อนเดินดีๆ อ้าวแล้วหัวหน้าทำงี้ลูกน้องทำไงแล้วเดินดีๆสิ มองดูโยมให้ตักเสร็จแล้วค่อยเดิน ช้าๆ เอาเดินดีๆสิมือจับบาตร ประคองบาตรดีๆ อ้าวมองดูซิ เจ็ดโมงครึ่งจะพาสามเณรบิณฑบาตรอบ ศาลา ทุกวัน เพื่อสอนให้เขาได้รู้จักข้อวัดบิณฑบาตเป็นวัด ยกขาบ่อยเถอะล่ะ สำรวมดีๆเณร ให้พรด้วยให้พรแม่ออนด้วย ให้พรแม่ออน ดูสิ ไปให้พรใกล้ๆเร็วๆ
อภิวาทนาสีเลสานิสสุทธาภะคะอิโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภะลัง
อ่าให้พร
ต่อไป
ให้พรเป็นด้วยสมณเณรอ่า
อีกตัวมือ
เดี๋ยวว่าไม่แน่อ่าเณรกร อ้าวนี่แม่แป๋วอีกให้พรแม่แป๋วอีก
ตามตามปกติอายุวันนั้นติกัน
ให้พรเสร็จต้องขอสองรอบ เดี๋ยวว่าไม่แน่เดี๋ยวว่าไม่แน่เณรกร
ไอเบ
อ่ะก่อนแล้วเพื่อนอีกเยอะ ก่อน เดินดีๆ ก่อน ตกลงว่ายังไง ญาติโยมเตรียมตัวใส่บาตรกัน ตอนนี้คอยสามเณรอยู่
พระอาจารย์ใส่บาตรใส่ไข่ได้ไหมคะ
ไม่สมควรจะใส่เพราะเดี๋ยวก็เทใส่กะละมังก็ไม่ได้ฉันหรอก อาหารทุกชนิดใต้ถุนศาลาดีที่สุดตักเฉพาะข้าวสวย ก่อน คอยนานแล้วเนี่ย ทำอะไรอ่ะ ไปคอยข้างหลังก่อนดีไหม ถ้าไม่พร้อมคนอื่นจะได้มาก่อนนี่มันเยอะจะได้ทำพิธีต่อ เดี๋ยวจัดการให้ จะดีขึ้นกว่าเก่าเลยแหละ แล้ว สำรวมให้ดีบิณฑบาตมองโยมนู่นไม่ใช่มองน้ำ แผ่เมตตาให้ด้วย แผ่เมตตาไปตลอด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด มองดูด้วยโยมตักบาตรให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเดินพระข้าวหก
เอาอีก เอาช้อนอันนี้นะ
อ่าสำรวมมา ข้าวจะหกเห็นไหม
ใช่เจ้าค่ะ ข้าวเต็มแล้วเจ้าค่ะ
ไปเรียกพวกถ่ายข้าวมันอยู่ตรงนี้ มันเต็มเจ้ากรองค์เดียวนี่ว่า
โอ้
ตักน้อยๆสิ
น้อยน้อย
เออมันเต็มบาท
เดี๋ยวถ้าไม่นั้นนะไทยบัตรทีเดียวหมดเลย
เณรกรองค์เดียว
ถ้าไม่มีกระมังนะ
สำรวมสำรวมสำรวม
เดี๋ยว ใส่ใส่คนดิ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวกระมังมาสำรวมไปเรื่อยๆ
เทใส่คนตนเละเทะ ตนไปต้องอาบน้ำใหม่
อันนี้แหละได้บุญเยอะต้องอดทน
ติดซะด้วย
ขันติ เอาเปิดทางให้เด็กด้วยจะไปยังไงเนี่ย
อืม
ไปช้าๆหน่อย จะดูอะไรกัน ก่อน ใกล้เสร็จแล้ว นู่นรถ
ได้กลิ่นควันอ่ะ
ใช่ จมูกดีมาก
ได้กลิ่นควันไหม ได้กลิ่นไหม
ถ่าย ก่อนเต็มแล้ว ถ่ายบาตรก่อนถ่ายบาตรก่อน ถ่ายบาตร บาตรเต็มแล้วถ่ายบาตรเต็ม
ไหน
ครั้งเดียวพร้อมๆกันเนาะเข้าแถวมาถ่าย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 ให้หมดเลยเข้าแถวมาสิมาใกล้ๆเดินมาใน ยกออกจากคอเขาแล้วก็เทเลยสิพวกนี้ก็มันก็ช้าเนี่ย
อ่ามาเลยครับเดี๋ยวเทให้ดีกว่าครับเดี๋ยวครับเนน
ยกแล้วก็เทปุ๊บมันก็เสร็จแล้ว
ดีกว่าครับ
ร้อนเห็นไหมเนี่ย
อ่า
เออยกเทยกเททุกคนเลยเนี่ย
ครับผม
เนี่ยอากาศเริ่มร้อนแล้วเร็วๆ เอาเริ่มมา ถึงไหนแล้วก่อนจำได้ไหมเออนะถึงนั้นแหละ
ดูคนก่อน
แล้วจะเร็วทำไมล่ะ ตักไม่ทัน
ตรงนี้
ตรงนี้ครับใช่เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ ทางนี้ครับทางนี้ครับทางนี้ครับ
คนเดินเร็วนะ
เน่เน่เน่ก่อนถ้าเร็วก็ไม่ถูก ช้าก็ไม่ถูกเร็วก็ไม่ถูก ความพอดี เออจะบิณฑบาตหรือเปล่าเขาจะตักบาตรไม่ให้ตัก ไม่ต้องหรอกนี่หลวงปู่เห็นอยู่ถ่ายทอดสดเนี่ยเดี๋ยวก็เช็คบินตามนี้แหละ หลวงปู่ก็ดูอยู่ด้วย ก็ถือเอาสิพวงมาลัยในมือก็มีเนี่ย เออสวมไว้เนี่ย ถ่ายทอดสดดูกันทั่วโลกเลย หลวงปู่ก็ดูด้วย เปิดบาตรดีๆใครจะใส่บาตรได้ฝาบาตรปิดนะ แล้วใครเอานี้ไปใส่ให้เด็กแล้ว บอกก็ใส่แต่ข้าวสวย
อะไรอ่ะ
ของนี่ไปใต้ถุนศาลาเลยเดี๋ยวเนนไปที่ใต้ถุนศาลาแล้วไปจัดให้เขาในใส่บาตรใต้ถุนศาลา เป็นที่ตรงนี้เดี๋ยวผสมกับข้าวไม่ได้ อาหารไปใต้ถุนศาลาเลย
อ๋อ อันนี้ เป็นข้าวแบบมีจมูก เนนก่อน
ก่อนดีๆนะหลวงปู่ดูอยู่นะโดนไม่รู้ด้วย
เองก่อน
นี่ โดนแล้ว
อ้าวดูดีหลวงปู่ดูอยู่ ต้องให้ความเคารพในการบิณฑบาต
น้องผู้ชายเหรอ
ครับน้องผู้ชายครับ
ว่าตัวตัวต้องก้มด้วยนะ
มามาไม่ต้องไปสอนเพื่อนเธอของเธอ ไปสอนให้เพื่อนก้มให้น้องอีก
ก็ไม่ต้องก้ม
เธอนะดูดีๆเธอเดินเร็วเกินเออน่ะโปรดผู้เฒ่าหน่อย
หนักไว้น่ะ
หนักก็อดทนนะขันติ พอนาคชุดนี้ก็เตรียมพร้อมแล้วจะบวช ในเสาร์ที่สิบห้านี่แหละคือพรุ่งนี้นะ เตรียมพร้อมแล้วบวชถวายเป็นพระราชกุศลแก่พ่อหลวงกัน รุ่นที่สามแล้วในวัดป่ามณีกาญจน์ เดี๋ยวพาญาติโยมไปดูใต้ถุนศาลาในการจัดอาหารของเณร ว่าจัดอาหารกันยังไง พาไปชมที่ใต้ถุนศาลากัน สำหรับอาหารของเณร เอ้ย ลบ อ่าเนนดีๆอ่าแล้วจะไปยังไงนะอันนั้นอะไรนะ ฮะ
จีน
แล้วเธอจะบิณฑบาตยังไงอ่ะ
เอาเอาเทไว้ข้างๆไหมอ่ะ
อันนี้ทรมานเด็กอันนั้นเนี่ย
เอาใส่ไว้ในถาดในบาตร
เผลอๆไม่ถึงที่ฉันหรอกเอาออกไป เอาออกไปเอาออกไปเณรเอาไปให้เณรที่นู้นเลยเณรไม่สามารถที่จะบิณฑบาตได้ทำแบบนี้ ไม่สามารถจะบิณฑบาตได้ พอติดขนมจีนแล้วก็เดี๋ยวหกเลอะเทอะหมด เอาไปแจกที่นู้นเลยก็ได้หรือว่าให้เณรกลับมาเอาหยิบเอา ดูความสะดวกของเณรด้วย อ่าก่อนเพิ่มอีกเยอะ
มาม่าไหมคะ เบอร์เกอร์ไหมคะ
อันนี้เอาอีกแล้ววันนี้ไป ช้าๆไปเลย เอาดีๆคุยอะไรตรงนี้ล่ะ เตรียมตัว คุณหมอตักบาตรข้างนอกนี้ ออกมาออกมา เนี่ยข้างนอก อาหารที่ถวายพระตรงนี้ เป็นส่วนที่ถวายพระ แยกอาหารเด็กอาหารผู้ใหญ่ วันนี้อาหารเยอะเลยคงจัดกันนานหน่อย ญาติโยมมาทำบุญกัน หลวงปู่สาคร เป็นประธานสงฆ์วัดป่ามณีกาญจน์ นี่น้องกรจัดอาหารเสร็จแล้วก็มาถึงที่แล้ว กำลังห่มผ้าห่มโชว์หน่อยสิ ห่มเป็นหรือเปล่า ห่มโชว์หน่อย ก่อนมาห่มผ้าชวนหน่อยดิ ห่มนี่ดี ถ่ายทอดสดให้ ถ่ายทอดสดให้ทางบ้านได้รับชมร่วมกันอนุโมทนา เพราะบางคนก็ไม่ว่างที่จะมาวัดหรือไปธุระที่อื่นนะ อันนี้ก็ ให้ดูกิจกรรมของวัดป่ามณีกาญจน์ที่ทำกันอยู่ตอนนี้นะ เช้านี้ ว่าไงเนี่ย
อาจารย์ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปเอา ของแม่
เออเดี๋ยวเอามา เดี๋ยวเขาก็เอาออกมานะคืนนี้สงน้ำ
อ๋อคืนนี้ก็มี
คืนนี้สงน้ำบรรพบุรุษพวกนี้ชักบังสกุลพร้อมกันหมดไม่จะเอาพิเศษก็ได้
แล้ววันนี้ต้องเอาลงมาตอนเช้าไหม แล้วแต่
อันนี้เรื่องของเธอแต่ของพระนี่เราเอาออกมาเจริญพุทธมนต์กลางคืนแล้วก็สงน้ำกันกลางคืนตอนหนึ่งทุ่มแล้วพรุ่งนี้ก็มาชักบังสกุลกันที่ข้างล่างนี้หมดเลย
อ๋อ
ได้
แล้วเดี๋ยวก็คือเย็นไปเย็นไป
ห่มผ้านี่เลย แฟนคลับดูอยู่ห่มเป็นหรือเณรกรตัวเล็กๆเอง ไม่มีใครเชื่อว่าเธอห่มผ้าเป็น จีวรมันห่มยากนะเด็กตัวติ๊ดเดียวจะห่มได้ยังไง แต่เณรน้อยองค์นี้ เขาทำได้ทุกอย่างเลยสิ ช่วยเหลือตัวเองได้ทุกอย่างนี่ไหนโชว์ไหน ดูโอ้โห ยิ้มให้หน่อยสิโอเค เณรน้อยองค์นี้ทำได้ทุกอย่างที่ไหน เขาทำได้จริงๆน่ารักมาก
เจริญสุขครับผม
มันเกิดอาจารย์ปะ วันนี้ให้รางวัลอะไรอาจารย์มั้งเนี่ย
วันนี้วันเกิดของอาจารย์นะครับผม
เนี่ย วันเกิดก็ให้รางวัลอาจารย์หน่อยสิเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ นี่ให้รางวัลหน่อยสิเนี่ย อืม
มาแบบนี้ไว้
อืมอืมให้รางวัลหน่อย อืม อืมน่าชื่นใจโอ้โห อ่าได้รับรางวัลก็ชื่นใจก็มีพลังสู้ต่อนะ
ครับผ
สู้ต่อ
ม
เจริญพรญาติโยมทุกๆคนเจริญพร
เจริญพรครับ
ยิ้มยิ้มแข่งกัน
ผม
อาจารย์ก็สวยกว่าอยู่นะ